บัดน,นี้วันที่7เป็นวันที่5ที่ข้าพเจ้านาสาวจันทิมาจิวมใชย้ยขอถวายเสียงโสดสาทายายพระสูตรพระปริษน์และมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาและครูบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรละลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคาระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทิด สมันตาจัก,กาวาลสุอัตตราคะฉันตุเทวตาสัทธรมมมูนีราชา,าสูนันตุสักขามคขถังสักเคกาเมจะรูเปยคีริสิขารัตเถจันตาริเขวิมาเนทีเปละเขจักาเมตารุวะนะขะฮเนเคหะวัตถุมหิเขเตภูมมาจายันตุเทวาชาลาถารวิสเมยะขะทันคันทัานาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวราวจานา สัทวาเมสุนันตุธรรมะสวนสกาโลอัยัมพาทันตาธรรมะสวนากาโลอัยัมพาทานตาธรรมะสวนสกาโลอัยัมพาทานตาอีมีนาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอีมีนาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอีมีนาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ阿拉หังสัมมาสัมพุทโธพะคะวาพุทธังพะคะวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพะคะวตาธรรมโมธรรมังนัมมัสามิ สุปฏิปันโนภะควโตสร้างวกัสังโคสร้างคังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระนังขะฉามิทำมังสระนังขะฉามิสังคังสระนังขะฉามิทุติยมปีพุทธังสระนังขะฉามิทุติยมปีทำมังสระนังขะฉามิ ทูตียมปีสังฆังสรนังขะฉามิตาตียมปีพุทธังสรนังขะฉามิตาตียมปีธรรมังสรนังขะฉามิตาตียมปีสังฆังสระนังขะฉามินาทิเมสรนังออยังพุทธเมสระนังวะรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมหโหตูสัพพะทานาทิเมสระนังออยังธรรมโมมสระนังวะรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมหโหตูสัพพะทา นาทีเมสรนังอายังสังโคเมสรนังวารังเอเตนะสัจ,จวเชนะโสทิเมของตูสภธาอิติปิโสภคะวะาอลาหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต,โ,ตโลกะวิทูอนุตรโรกุริสธรรมมาราลทิซาเทวมโนสางผู้โตภคะวาติสวะคา,าโตภคะวาตาทโทธโมสันทิติโกะกาลิโกเอหิปัสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวชิตาโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนพระคำวโตสาว่กะสร้างโคลชุปฏิปันโนพระคำวโตสาว่กะสร้างโคยายาปฏิปันโนพระคำวโตสาว่กะสร้างโคสามีจิปฏิปันโนพระคำวโตสาว่กะสร้างโคยาตีทางจตาริปุริสายุคานิอัตบ so ุริสบุคคาระเอสภะคาวะโตสาว่กะสร้างโคอาหูเนโยปาหูเนโยท่าขีเนโยอันชาลีกะระเนโยอนุตาลังบุญญาเขตังโลกะซาทิ ยาณิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอัตาริเขสัพเพวภูตาสุวนรณภวันตุอะโถปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเม,าาเพเม,เมตังกะโลธามานุสียาประชยัยยะทิวาจะลันโตจะหะลันติเยพลิงตัสมาหิเนลกขันธะอป,ปะมาตา ยังกินจีวิตังอิทาวาโหูลังวาสักเเคสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสมังอัติตถาคาเตนะอิทัมปีพุทธเเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันถีโหนตุคะยังวิลาคังอะมัมตังปณีตังยาทัตคะยะทานาคาสักยามุนีสมาหิโต นเตนะธรรมเมนะสัมมันธิกินจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนาปณีตังเเอเตนะสจเจนะสุวันติโหนตุยมพุทธาเสโภปริวันนะยีสุจริงสมาธิมานันตาลิกันจะมาหุงสมาธินาเตนะสมองะวิชาติอิธรรมปีธรรมเมรตนาปณีตังเเอเตนะสจเจนะสุวันติโหนตุเยปุคลาอัตตาสตังปัสตาจันตาลิเอตานิยุคานิโหนติ เตทคัคขิเนยะสุขาตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภารานิอิทามปีสังเคระตะนางปณีตังเอเตนัสเจนะสุวันติโหตุเยสุป,ปะยุตามนาสาทะเฮนะนิกามิโนโคตมะสาสะนาหิเตปฏิปตาอัมตมาตังวิไคนะลักฐามูทานิพูติงพุชมานาอิทามปีสังเคระตะนางปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุเนถินทาคิโลประทางวิงสิโตสิยาจะตุพิวาเตพิอสัมปะกัมปิโยตทูปะมังสะปุริสังวัามิโยอริยสัจจานิอเวจะปันสติอิทัมปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติ คำพีระปัญเยนาสุเทศิตานิกิจจาปีเตโหนตุสุภุสับป,ปะมตตานาเตภวังอัฏฐาม,ามาทียันติอิทัมปิสังเคระตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุสาวสะทัสสะนะสัมปทายะตายันสุธรรมาชะหิตาภวันติสกายะทิฏฐิวิจิกิจฉิตันจะสีลภะ,ะตัง วาปิยาทันติกินจิตะจะหูจะตุงหะปาเยหิจะวิปมุตโตฉาจาภพิฐานานิอภพ,พโผกาตุงิี่ทำปิสังเครัตะนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวันติหนตุกินจาปิโสกัมมังกะโลติปาปะกังกาเยนะวาจายุทะเจตสาวาอภพ,พอภพ,พโพโสตะสะ ปฏิชาทายะอาพัมภตาธิธะปัทัสสะวุตตอิธัมปีสังเคระตะนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสวนนุวันติหอนตกวนาปาคุมเพยะถาปุสิกตักเเคคิมหานะมาเสปาทามัสหมิงคิมเหปะถูกประมังธรรมมาวลังอเทสยินิพานาคาหมิงประละมังหิตายะอิธัมปีพุทเธะตะนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสวนุวันติหนตก วโ,ววะะโรวรันยูวรลทวราหาโลอันุตโลธรรมมาวังอาเทสยิอิทัมปดพุทธเทงรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวันติหอนตุขีนางปุลานาังระวางนัธิสัพวังวีรตาจิตตายาติเกพวะวสมิงเตขีนะพีชาอวิลุหิชันทานิพันติทีลา ยถายามปะทีโปอิทัมปิสังเคระตนาปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวันติโหตุยานีถาภูตานีสมาคะตานีภุมมานีวายานิวะอัตตาลิเขตถาคตังเทวมนุษะภูชิตังพุทธังมนสะมะสุวันติโหตุยานีถาภูตานีสมาคะตานีภุมมานีวายานิวะอัตตาลิเคตถาคตังเทวมนุษะ ปูชิตังธรรมังนามัสสมาสุวันติโหตุยานิถาภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวาอัตตลิเคตถาคตังเทว,วามานุษาปูชิตังสังฆัง,างนามัสสมาสุวันติโหตุสาภะโลควีนิมุโตสาภะสัตตาเปวันชิโตสาภะเวระมาติกันโตมาติกันโต,ต,น,ตนิพุตโตจะตุวัวงภาวะ สัพพีติโยวิวัชันตุสัพพาโลโควินาัสาตุมาเตภวันวันตาลายโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทานาสีสติสีลิสะนิจจังวุธาปาจายโนจันทาจันตาโลธม,มาวัฒน,นติอายุวันโนสุขังพลังเอวันเมสุตังเอกังสมัยังพคกวาร์คายายังวิหารติ พยาศีเสสัตถิพิคุสะหาเสนะตตะละโขพควาพิคุอามันเตสิสัพังพิคเวอาธิตังกินจัพิคเวสพังอธิตังจังขุงพิคเวอธิตังลูปาอธิตาจังขุงวิญญาณังอธิตังจังผูสัมผัสโสอทิตยามปีทางจังขุงสัมผัสปัจจยาอุปชาติ เวทายตังสุขขังวาทุกขังวาอทุขามะสุขขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขนาโสขคินาโทสักขินาโมหขินาอธิตังชาติยาชลามะรเนนะโสเกหิปลิวเทเวหิทุเขหิโทมาณเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัทามิโสตังอธิตังทันตาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตัง โสตาสมภะโสอธิตโตตยมปิทางโสตาสัมภัสปัญจัญ,ญาอุปัชติเวทายตังสุขขังวาทุขังวาอทุขะมะสุขขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังรา,ค,า,ค,า,า,ค,าคคินาโสคคินาโทสักคินาโมหคินาอธิตังชาติยาชลามลารณีนะโสเกหีบริเทเวหิทุเขหิโทมานะใสหิโทมานะเสหิอุปยาเสหิ อาทิตันติวัฏามิคานังอธทิตังคันธาอธทิตาคานาวิญญาณังอธทิตังคานาสัพพะโสอธทิโตยัไปทางคานาสัมปัสสพปจจัญญาอุปชาติเวทายตังสุขขังวาทุกขังวาอทุขะมะสุขขังวาตามปีอธทิตังเกณาอธทิตังอธทิตังราคาคีนาโทสะคีนาโมหคีนาอธทิตังชาติยาชาลา มารีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมานาเสหิอุปยาเสหิอธิตตันติวันทานิชิวะหาอธทิตาาตาราษาอธทิตตชิวะหาวิญญาณังอธิตังชิวะหาสัมผัสโสอธทิตโตยังปีทางชิวะหาสัมผัสสัมปัญญาอุปชติเวทายตังสุข,ขังวาทุข,ขังวาอทุขามาสุข,ขังวาตัมปีอธทิตังเกนะอธทิตตังอธทิตตังลาคข,ข,ขีนา โทสักคีนาโมหคีนาอธิตังชาติยาชาลาม拉เนนาโสกเกหิปลิเทเวหิทุกเขหิโทมาลาเสหิอุปยาเสหิอิทอาทิตันติวัฏามิยโยอธิตโตโผทัพพาอาธิตากายาวิญญาณังอธิตังกายาสัพพโสอธิตโตยมปิทางกายาสัมผัสจะสปัญจัญาอุปชันติเวทาอิตังสุขขังวา ทุขังวาอะทุขังมาสุขังวาตัมปิอะติตังเกนะอะติตังอะติตังราคคคนาโทสคินาโมหคินาอะติตังชาติยาชาลามลระเนนะโสกเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานะเสหิอุปยาเสหิอะธิตันติวันทามิมโนอะิโตธรรมาอะิตามโนว,วิญญาณังอะิตังมนาาโนสภะโสอะิโต ยามปีทางมโนสัมปิส,สัมปจ,จญญาอุปชันติเวทายตังสุขขังวาทุข,ขังวาอทุขะมะสุขขังวาตามปีอธทิตตังเกนะอธทิตังอธทิตังราคาคินาโสคคินาโมหคินาอธทิตังชาติยาชาลามะลเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมานาเสหิอุปยาเสหิอาทิตันติวะทามิเอวงังปัสังพิกเวสุตวาอริยาสาวะโก จังขุงสมิงปินินพินทติรูเปสุปินินพินทติจังขู่วิญญาเนปินินพินทปิจังขู่สัมผัสเสปินินบินทติยังไปทางจังขู่สัมปัสสัมปัญญาอุปชาติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขามาสุขังวาตัสมิงปิงนินพินทติโสตตสมิงปิงนินพินทติทัศเสสุปินินพินทติโสตวิญญาเนปินินพินทปิ โสตสัมภเสปินินพินทติยามปีทางโสตสัมปัสสะปัญจยาอุปชันติเวทาอิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตาสมิงปิงนินพินทติคานาสมิงปิงนินพินทติคันเทสุปินินพินทติคานาวิญญาเนปินินพินทติคานาสัมภเสปินินพินทติยามปีทางคานาสัมปัสสมปัญจยาโอปชันติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขามาสุขขังวาตัสมิงปีนินพินทติชีวหายาปีนินพินทติละเซสุปีนินพินทติชีวหาวิญญาณีปีนินพินทติชีวหาสัมผัสเสปีนินพินทติยำปีทางชีวหาสัมผัสสปัญจญาอุปชาติเวทายตังสุขขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขขังวาตัสมิงปีนินพินทติกายะสมิงปีนินพินทติโผทาเพสุปีนินพินทติ นินพินทติกายาวิญญาเนปินินพินทติกายาสัมผัสเสปีนินพินทติยามไปทางกายาสัมปะสัมปัจญญาอุปชาติเวทะยตังสุขังวาทุกขังวาอทุขามาสุขังวาตัสมินปินินพินทติ